นะคะคุณไพศิลป์คะเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยประกอบธุรกิจอยู่ในประเทศใดบ้างทำธุรกิจทางด้านไหนคะ
อืม
อ๋อครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางรายการที่ให้เกียรติมาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์อันน้อยนิดของผมนะครับ
อืมถ่อมตัวแต่เช้าเลย
<laughs> มาถึงก็ถ่อมเลย เรียนเชิญค่ะ
ปัจจุบันผม ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของบริษัทเอเชียแปซิฟิกปิโตรเคมีคอลจำกัดหรือ APC นะครับซึ่งย่อๆ
ค่ะ
บริษัท APC ก็เป็นผู้นำเข้า จัดจำหน่ายสารเคมีประเภทพวกกลุ่มสารละลายเป็นหลักนะครับ โดยเราจะคัดสารเคมีภัณฑ์จากผู้ผลิตรายใหญ่จากทั่วโลก รวมถึงผู้ผลิตในไทยด้วย แล้วก็จะนำเข้ามานะครับจะส่งมาทางเรือเทียบท่าที่ท่าเรือของเราเอง จัดเก็บใส่ storage tank ในคลังสินค้าของเรา นะครับมีการผสมสินค้าตามความต้องการของลูกค้าแบ่งบรรจุและจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศอันนี้ก็เป็นธุรกิจที่ทำอยู่ปัจจุบันนะครับผม
อืม ครับ
อืมค่ะก็เป็นสารเคมีที่นำไปใช้
ฮะในกิจการสารตั้งต้นอะไรที่เป็นน้ำทั้งหลายใช่ไหมครับ
ในการผลิต หลายๆรูปแบบ
ใช่ครับคือกลุ่มลูกค้าของเราจะครอบคลุมไปในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับเช่นผู้ผลิตสี
อ่า
ทินเนอร์กาวหมึกพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ อะคริลิกชีทและอื่นๆเป็นต้นนะครับเป็นสารต้นตั้งต้นสารต้นน้ำอย่างที่พี่ต้นพูดเลยครับผม
อืม อืม
อืม รวมทั้งถึง
อืม
และปัจจุบันเราก
น้ำยาล้างชามเลยพี่
็
สบู่
มีลงทุนไปแล้วใน6ประเทศด้วยกันนะครับคือ ที่อินโดนีเซียฟิลิปปินส์
ฮะ
สิงคโปร์มาเลเซียไทยและเมียนมา ครับผม
โอ
อื้
ค่ะก็ค่อนข้างครอบคลุม
ม ก็ นี่ไปครึ่งอาเซียนแล้วนะฮะ
มากๆเลย นะคะก็จะเหลือแต่เวียดนาม
ฮะ
ใช่ไหมคะที่ยังไม่ได้เข้าไปเวียดนามบรูไน
ใช่ครับ เวียดนาม ครับผม
อืม
อืม
ค่ะ ถือว่าน่าสนใจอย่างมากทีเดียวนะคะ
ครับแล้วก่อนที่แล้วเรื่องของการที่อย่างที่ไปลงทุนจากหลายๆประเทศอย่างเงี้ยนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มลงทุนเนี่ยเราต้องศึกษาอะไรบ้างครับว่าแต่ประเทศได้มีจุดร่วมจุดต่างแล้วก็มีอะไรบ้างครับที่อยากจะให้คุณไพศิลป์เนี่ยได้เตือนหรือว่าได้แนะนำนักลงทุนหน้าใหม่ครับ
อ๋อครับคือมีประกาศจะแนะนำนะครับแต่ว่าผมขอแชร์จากสิ่งที่เราเคย ทำดีกว่านะครับ
ครับ
ก่อนอื่นจะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่า หลายประเทศในภูมิภาคนี้ต่างมีนโยบาย ที่จะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ เพื่อดึงเม็ดเงินเข้าประเทศนะครับ
ฮะ
เพื่อเพิ่มการจ้างงานกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ นโยบายส่วนใหญ่จะเน้นไปที่มาตรการด้านภาษี นะฮะ เช่นการนำเข้าเครื่องจักรวัตถุดิบโดยปลอดภาษีการเว้นภาษีนิติบุคคลเป็นเวลาหลายปีเป็นต้นนะครับ
ฮะ
อย่างเช่นที่เมียนมาก็จะมีที่ลาวา ที่สปป.ลาวก็จะมีเวียงเทียนโลจิสติกส์พาร์ค นะครับซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีจุดด้อยจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับ ทีนี้การที่เราจะเลือกลงทุนนั้นนะครับ ผมว่ามันต้องมีเราต้องพิจารณาปัจจัยพื้นฐานเป็นหลักก่อนนะครับแต่ผมขออนุญาตพูดเป็นภาพรวมเพราะว่าแต่ละธุรกิจนั้นย่อมมีความต้องการที่แตกต่างกันไป
ฮะ
ปัจจัยพื้นฐานที่ผมว่าก็คือ มันจะเป็นเรื่องอย่างเช่นเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศนั้นๆนะครับ
ฮะ
ว่ามีความมั่นคงเพียงใด นโยบายรัฐบาลของประเทศนั้นสนับสนุนประเทศธุรกิจของเราหรือไม่
อืม
ขนาดของตลาดที่เราจะไปค้าขาย
อืม
มีขนาดใหญ่พอหรือไม่ ตลาดแรงงานวัยหนุ่มสาวมีมากน้อยเพียงใด นะครับค่าแรง อยู่ระดับใด โครงสร้างพื้นฐานก็สำคัญครับ
อืม
ไฟฟ้าน้ำถนนอินเทอร์เน็ตต่างๆเหล่านี้อำนวยต่อการประกอบธุรกิจหรือไม่ ที่ผมกล่าวแบบนี้เพราะว่าที่เมียนมาเนี่ยนะครับปัจจุบันผมประสบปัญหาเรื่องไฟฟ้าอยู่ครับ
อ
เรา
ื
อ๋อ
ม
จะมีไฟให้ใช้อยู่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงใน1วัน
โอ
ที่เหลือต้องใช้เจเนเร้เตอร์
อืม
มัน จะส่งผลให้ต้นทุนของเราสูงขึ้นนะครับ
ฮะ
ค่ะ
และส่วนอื่นๆอย่างเช่นสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีที่เราจะได้รับนะครับ
อืม
อืม
โดยเฉพาะถ้าเราได้ใช้ประเทศนั้นเป็นฐานในการผลิตเพื่อส่งออก หรือเสถียรภาพทางค่าเงินต่างๆว่ามีการผันผวนมากน้อยเพียงใดนะครับ
ฮะ
แต่ผมว่านะครับพี่ต้นที่สำคัญที่สุดคือเราจะได้
อืม ครับ
partner คนท้องถิ่นที่ไว้วางใจได้
อืม
หรือไม่อันนี้เป็นประเด็น สำคัญมากๆเลยครับ
อืม โอ้โห
ค่ะ คุณไพศิลป์คะขอเจาะเรื่อง business partner นะคะเนื่องจากการเข้าไปลงทุนในประเทศอาเซียนซึ่ง
อืม อืม
มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาษาประเพณีต่างๆเนี่ยการหา business partner ที่เราสามารถโตไปด้วยกันไว้วางใจได้เนี่ยมีเทคนิคอะไรหรือว่า ควรจะทำอย่างไรบ้างคะ
ฮะ
โอ้โหคุณน้ำหวานถามได้ถูกใจมากเลยครับ
<chuckles>
เชิญเลยค่ะ
คือผมขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับว่าการเลือกประเทศที่จะไปลงทุนนะครับ มันเปรียบเสมือนการเลือกซื้อบ้านในทำเลที่เหมาะสมกับเรา
อ
อื
ื
ม
ม
นะส่วนการเลือก partner ก็เปรียบเสมือนการเลือกคู่ครองของเรานั่นเองนะครับ
โอ
อืม้
นะทีนี้การเลือกคู่ครองเนี่ยเราทราบกันดีอยู่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะ ถ้าไม่ใช่บุพเพวาสนานำพาแล้วก็
อืม
มันไม่อาจจะมาเจอกันได้ง่ายๆนะครับ
ฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมี มีหนทางอยู่ครับเช่นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราอาจจะไปในงานพวก business matching ต่าง
อื
อืม
ๆนะครับ
ม
หรือโดยส่วนใหญ่เราถ้าเราไปที่สถานทูตไทยในประเทศนั้นๆนะครับ ไปขอคำชี้แนะจากท่านทูตพาณิชย์เป็นต้นเนี่ยนะครับ
ฮะ
เขาจะมีงานที่จัด พวก business matching ให้เราครับ
อืม
และนั่นจะเป็นเหมือนกับทางลัดที่เราจะได้คู่ครองนะครับ
อืม
ฮะ <laughs> มีคนกรองมาแล้วส่วนหนึ่ง
อืมค่ะมีชอบ การเปรียบเทียบ
ฮะ
มีการ <laughs> เปรียบเทียบว่าเหมือนซื้อบ้านในทำเลที่ดีเลือก
ใช่
ลูกคู่
คู่ ไป business matching เนี่ยก็เหมือนไปมีพ่อสื่อแม่ชัก
ไปหาคู่ ฮะ
คัดกรองแนะนำมาในระดับหนึ่ง
ฮะ
นะคะ
แล้วก็ไปเลือกเอา
ใช่ครับ
อื
อ
มืเป็นเรื่อง
ม
อีกอย่างหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ผมไม่พูดไม่ได้เลย
ที่สำคัญ
ฮะ
คือ การร่วมเดินทางไปกับคณะของอสมทที่จัด Business Trip ไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศนะครับ
อืม
อืม
นะทริปแบบนี้จะพาให้เราไปรู้จักกับบุคคลสำคัญสำคัญ ระดับรัฐมนตรีประธานหอการค้า หรือนักธุรกิจไทยที่ประสบความสำเร็จในประเทศนั้นๆซึ่งถือเป็นการเรียนรัดที่คุ้มค่ามากเลยนะครับ
ฮะ อืม
ถ้าไปร่วมทริปกับอสมทเนี่ยครับผม
อืม ค่ะท่านใดที่ไม่ทันนะทริปสปปลาวของเราเดี๋ยวรอครั้งต่อไปนะคะน่าจะมีในประเทศอื่นๆในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยให้ติดตามกันต่อ
อ๋อที่เราเพิ่งไปกันมา ฮะ ใช่ในกลุ่มอาเซียนเหล่านี้นะครับแล้วก็อย่างที่เราไปล่าสุดที่ไปลาวเนี่ยนะครับท่านมองเห็นอะไรแล้วก็มองเห็นโอกาสอะไรครับในการที่ไปสนใจที่ลาวเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ พี่ต้นครับก่อนพี่ต้นจะสังเกตว่า ในเครือข่าย6ประเทศที่ผมมีอยู่นั้น
ฮะ
จะมีสปป.ลาวอยู่ นะฮะ ทั้งนี้เพราะเหตุผลที่ว่า จำนวนประชากรนะครับมีเพียงแค่
ฮะ
7.5 ล้านคน นะฮะไม่มีทางออกสู่ทะเล มีแต่อุตสาหกรรมเบา
อืม
จึงไม่เหมาะสมต่อประเภทธุรกิจของผมนะครับ
ฮะ
อืม
ผมเน้นประเภทธุรกิจของผม
อืม
นะครับแต่หลังจากที่มีการเชื่อมโยงรถไฟความเร็วสูง จากจีนมาลาวเนี่ยครับ
ค่ะ
ฮะ
ศักยภาพของลาว เปลี่ยนไปมากเลยครับ
อืม
จากที่เขาเรียกว่า landlocked กลายมาเป็น land link เนี่ยนะครับ
ฮะ
มันหมายถึงว่า ลาวจะกลายเป็น hub ในการกระจายสินค้าไปสู่ประเทศจีน และเชื่อมต่อไปยังยุโรป โดยใช้เวลาขนส่งเพียง 14 วันเท่านั้นนะฮะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลลาวที่ลงทุนสร้างเวียนเทียนโลจิสติกส์พาร์คเพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาติมาทำธุรกิจแปรรูปนำเข้าส่งออก
ค่ะ
โดยจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีมากมาย
ฮะ
ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้แหละครับ มุมมองของผมต่อสปป.ลาวจึงเปลี่ยนไปครับ
อืม
อืม ที่เวียนเทียนโลจิสติกพาร์คเนี่ยท่านก็ไปเยี่ยมชมมาแล้วเนี่ยอยากจะให้แชร์ประสบการณ์นะครับว่าท่านไปเห็นอะไรตรงนั้นบ้างครับ
คือตรงนั้นเนี่ยนะครับมันมีข้อดีตรงที่ว่า มันมีเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ที่จอดรถของรถไฟฟ้าความเร็วสูง นะครับที่วิ่งมาจาก เมืองจีนจากคุนหมิงมาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้การที่เราจะมีไปลงทุนในอุตสาหกรรมเบาอุตสาหกรรมแปรรูปหรือแม้กระทั่งจะเป็นแค่สถานที่พักสินค้านำเข้าส่งออกเนี่ยนะครับ
ฮะ
ทุกอย่างนี่มันปลอดภาษีหมดเลย
อืม
นะ จากจุดนั้นนะครับ เราสามารถที่จะ พูดง่ายว่าส่งสินค้าเราไปตลาดเวียดนามก็ได้ หรือจะส่งไปเมืองจีนหรือแม้กระทั่งไปยุโรปก็ได้
ฮะ
จากประเทศไทยจะไปที่จุดVLP เนี่ยนะครับ เราก็ สามารถใช้รถไฟของไทยเราเนี่ยครับวิ่งไป
อืม
พอไปถึง VLP ปั๊บเขาก็จะมีสถานีที่สามารถปรับ ไม่ใช่ขนย้ายสินค้าจากรถไฟไทยข้ามไปสู่รถไฟความเร็วสูง
อืม
ได้ ทีนี้พอเป็นจุดนี้ปั๊บเนี่ยนะครับคือความ ข้อ ประเด็นปัญหาในการขนส่งมันจะถูกกำจัดออกไปแล้วครับ
อืม
อืม
นะฮะ
ความด้วยความรวดเร็ว ด้วยความรวดเร็ว
ใช่ครับ
ค่ะก็ถือว่ามีข้อได้เปรียบอยู่มากเลยทีเดียวนะคะ
ฮะ
วันนี้นะคะเราคุยกับคุณไพศิลป์ก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเรียนเชิญท่านมาเล่าเพิ่มเติมค่ะเกี่ยวกับตลาดต่างๆที่มีการเข้าไปลงทุนนะคะทั้งที่อินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลเซียรวมถึงของไทยแล้วก็ในเมียนมาข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรธุรกิจเติบโตได้มากน้อยขนาดไหนอุตสาหกรรมของในแต่ละประเทศเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเรียนเชิญท่านมาพูดคุยกันต่อนะคะ
มีเวลา อืม ใช่ ครับวันนี้กลับขอบพระคุณมากนะครับที่สละเวลาแล้วก็ให้โอกาสกับ
ครับผม
Good Morning ASEAN ครับ
ค่ะขอบคุณคุณไพศิลป์ ลิมทองทิพย์กรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียแปซิฟิกปิโตรเคมีคอลจำกัดหรือ
ครับ
APC ค่ะ